โบว์เมลดา เคลียร์ดราม่าซบกล้ามภณทำหน้าฟิน จนถูกแซะคุกคาม นางเอกสายฮาโบว์เมลดา สุสี เปิดใจถึงภาพเจ้าปัญหาหลังซบกล้ามแขนล่ำๆของพระเอกในจอ จากละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์หนุ่มภณณวัสน์ แล้วทำหน้าฟินลืมจนกลายเป็นไวรัล และแม้ชาวเน็ตส่วนใหญ่จะมองว่าดูแล้วฮาขำกรากกอ แต่บางรายก็ไม่ตลกด้วยแซวว่า ถ้าเปลี่ยนเพศเป็นผู้ชายกิริยาอย่างสาวโบนี่เรียกคุกคามชัดชัด เกี่ยวกับเรื่องนี้ขอ โบว์เมลดาเผยว่า หนูเห็นเหมือนกันที่เขาบอกว่า ถ้าผู้ชายทำคือคุกคาม ผู้หญิงทำคือน่ารัก แต่จริงๆนะ เหตุการณ์นั้นไม่มีอะไรเลย เราแทบจะไม่ได้หายใจเลยด้วยซ้ำ เพราะอากาศมันร้อนมากอะไรหลายๆ อย่างค่อนข้างจะไม่อวยอะไร แต่ทางกองเขาบรีฟมาว่า ขอให้มันดูทะลึ่งตึงตังหน่อย เพราะว่าในบทจริงๆ แล้ว พระเอกเป็นคนมีกลิ่นกายหอม ก็เลยเป็นที่มาให้มีรูปนี้ เราก็ไม่กล้าดมด้วย เพราะว่าเกรงใจเพื่อนกลัวเปรี้ยวมันร้อน ถามว่าเห็นคอมเมนต์หรือกระแสรู้สึกยังไง คือคนที่รู้ก็รู้คนที่เขาอยากจะเป็นห่วงเอ็นดูตักเตือนเข้ามาก็มีแต่พอมีคนอธิบายเขาก็เข้าใจ เราต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้ว เราก็คงไม่สาระแนไปดมเนื้อตัวผู้ชาย ถ้ามันไม่ใช่งาน คือเราดมกันในหน้าที่ ดมธุรกิจแล้วก็ไม่ได้หายใจ น้อยใจไหม ก็มีลูกช่างติก็มีอยู่ เราก็ไม่ว่าอะไร แต่ก็มีคนอธิบายให้ฟังก็ต้องทำความเข้าใจด้วย แล้วเราชี้แจงเรื่องนี้กับพี่อเล็ก ธีรเดชยังไงบ้าง ไม่ต้องชี้แจงเลย อันนั้นโพสต์ลงเองเลย ชอบเขาบอกเบบีตลกหนูว่า คนเขารู้หน้าที่เขาไม่คิดอะไรหรอก คนที่เขาไม่รู้ส่วนใหญ่ เขาจะคิด แต่เราก็มีโอกาสได้มาพูดตรงนี้ ก็บอกเลยว่ามันเป็นการดมในหน้าที่ เราไม่ได้เอะอะอยากจะดม ได้คุยกับภณไหม ไม่ได้คุยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรนะตอนนั้นก็ไม่มีอะไร มีแค่บอกว่าฉันไม่ได้ดมนะจ๊ะเพราะว่าจริงๆ มันมีรูปภาพต่อด้วยแล้วภณก็หัวเราะ หลายคนที่เข้าใจผิดว่า โบหื่นคือคนเรามีอารมณ์หื่นได้ แต่นี่ไม่ใช่นี่หน้าที่การงานครับ